ฝา รอสวบ นี่ อันนี้นึ่งไปได้สักพักหนึ่งแล้ว หอมมากเลยตอนนี้อยากให้เพื่อนๆได้เลยนะจ๊ะ ก็ตำพริกแกงเองเนาะ สำหรับพริกแกงเราก็ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปนะจ๊ะ นี่ เราก็เตรียมไก่ก็หมักไว้ ระหว่างที่เราหมักเราก็จะไปก่อไฟกันนะจ๊ะ เตรียมเป็นคนดังจ้า <laughs> ไอ้นะจ๊ะ ก็ตำพริกแกงเองเนาะ สำหรับพริกแกงเราก็ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปนะจ๊ะ นี่ เราก็เตรียมไก่ดอง สุกแล้ว สวัสดีทักทายมาพบกับทวิพรฟ้าหยิบยื่นโอกาสคนเปลี่ยนดวงวันนี้เรามาทำไก่นึ่ง สมุนไพร วันนี้ก็แอบเอาเฟือกอ่อนออกนะจ๊ะ เพราะว่ามันเดินไม่สะดวกเนาะ ถ้าเราใส่เฟือกมันก็จะเดินไม่สะดวกดู ยังติดอยู่เด้อ ไม่ได้ทำกับข้าวนานเนาะ แล้วก็ห่างหายจากการโรงกิตามด้วยไก่ที่เราหมักไว้ วันนี้ก็แอบเอาเฟือกอ่อนออกนะจ๊ะ เพราะว่ามันเดินไม่สะดวกเนาะ ถ้าเราใส่เฟือกมันก็จะเดินไม่สะดวกดู ลงไปแล้วเนาะ มันก็จะออกเค็มนัว ก็ใส่แต่ผงนั่งให้ไก่นั่งนาน เสร็จแล้วก็เอาหม้อน้ำมาตั้ง ควันก็เยอะมากก็หมักไว้ ระหว่างที่เราหมักเราก็จะไปก่อไฟกันนะจ๊ะ เตรียมเป็นคนดังจ้า <laughs> ก็หมักไว้ ระหว่างที่เราหมักเราก็จะไปก่อไฟกันนะจ๊ะ เตรียมเป็นคนดังจ้า <laughs> อย่างขำอ่ะ ไม่ไม่ไม่กำลังหาอะไรมาเป่า นี่ ยังติดอยู่เด้อ ไม่ได้ทำกับข้าวนานเนาะ แล้วก็ห่างหายจากการโรงก็เท้าก็ยังเจ็บอยู่นะ แต่ก็เดินไปไหนมาได้ ไปได้อยู่พอถนัด ก็มีแมมแมมนาน เสร็จแล้วก็เอาหม้อน้ำมาตั้ง ควันก็เยอะมาก ที่ไหลจากไก่มาไม่รู้ว่าใครทำแบบนี้บ้างเนาะ กำลังเล็งองศาอยู่ อืม เสร็จแล้วก็ นึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ เพราะว่าเนื้อไก่บ้านจะเหนียว เราต้องการกินแบบลงไปแล้วเนาะ มันก็จะออกเค็มนัว ก็ใส่แต่ผงนั่งให้ไก่นั่งยีวันนี้ก็แอบเอาเฟือกอ่อนออกนะจ๊ะ เพราะว่ามันเดินไม่สะดวกเนาะ ถ้าเราใส่เฟือก มันก็จะเดินไม่สะดวกดู อย่างขำอ่ะไม่ไม่ไม่กำลังหาอะไรมาเป่า นี่ก็หมักไว้ ระหว่างที่เราหมักเราก็จะไปก่อไฟกันนะจ๊ะ เตรียมเป็นคนดังจ้า <laughs> นึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ เพราะว่าเนื้อไก่บ้านจะเหนียว เราต้องการกินแบบ นึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ เพราะว่าเนื้อไก่บ้านจะเหนียว เราต้องการกินแบบควันขโมงโฉงเฉง ระหว่างที่รอเราก็ไปล้างถ้วยกันก่อนจ้า วันนี้พี่แสนก็ไปทำงาน วันนี้ก็แอบเอาเฟือกอ่อนออกนะจ๊ะ เพราะว่ามันเดินไม่สะดวกเนาะ ถ้าเราใส่เฟือก มันก็จะเดินไม่สะดวกดู บ้านสับไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่พริกแกงที่เราโขลกลงไปก็ใส่น้ำล้างครกอะไรก็ตามระเบียบเลยจ้ะ ใส่ลงไปแล้วเนาะ มันก็จะออกเค็มนัว ก็ใส่แต่ผงนั่งให้ไก่นั่งยองสุกแล้วอย่างขำอ่ะไม่ไม่ไม่กำลังหาอะไรมาเป่า นี่สวัสดีทักทายมาพบกับทวิพรฟ้าหยิบยื่นโอกาสคนเปลี่ยนดวง วันนี้เรามาทำไก่นึ่ง สมุนไพรก็เท้าก็ยังเจ็บอยู่นะ แต่ก็เดินไปไหนมาได้ไปได้อยู่พอถนัด ก็มีแมมแมมนะจ๊ะ ก็ตำพริกแกงเองเนาะ สำหรับพริกแกงเราก็ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปนะจ๊ะ นี่เราก็เตรียมไก่บ้านก็เท้าก็ยังเจ็บอยู่นะ แต่ก็เดินไปไหนมาได้ไปได้อยู่พอถนัด ก็มีแมมแมมวันนี้ก็แอบเอาเฟือกอ่อนออกนะจ๊ะ เพราะว่ามันเดินไม่สะดวกเนาะ ถ้าเราใส่เฟือก มันก็จะเดินไม่สะดวกดู อย่างขำอ่ะ ไม่ไม่ไม่ กำลังหาอะไรมาเป่า นี่ สวัสดีทักทายมาพบกับทวิพรฟ้าหยิบยื่นโอกาสคนเปลี่ยนดวงวันนี้เรามาทำ ไก่นึ่ง สมุนไพรยิ้ม แล้วก็ มันเค็มก็ตัดหวานนิดหน่อย อันนี้ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ เนี่ยเพิ่มเบาหวานเป็นนิดนึงแล้วก็ปรุงรสเนาะ ปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากเพราะในพริกแกงเราใส่น้ำปลาร้า กะปิลง ควันขโมงโฉงเฉง ระหว่างที่รอเราก็ไป ล้างถ้วยกันก่อนจ้า วันนี้พี่แสนก็ไปทำงานไปแล้วเนาะมันก็จะออกเค็มนัวก็ใส่แต่ผงนั่งให้ไก่นั่งยี สวัสดีทักทายมาพบกับทวิพรฟ้าหยิบยื่นโอกาสคนเปลี่ยนดวงวันนี้เรามาทำ ไก่นึ่ง สมุนไพรแล้วก็ปรุงรสเนาะ ปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากเพราะในพริกแกงเราใส่น้ำปลาร้า กะปิลงแล้วก็โคเรโคเรโคเรให้ พริกแกงมันคลุกเคล้าเข้ากับเนื้อไก่นี่เสร็จแล้วก็ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเพิ่มความหอมแล้วตามด้วยไก่ที่เราหมักไว้ ใส่ผักกาดขาวลงไปนี่เราล้างไว้แล้วเรียบร้อยแฟบแฟบแฟบ นาน เสร็จแล้วก็เอาหม้อน้ำมาตั้ง ควันก็เยอะมาก สวัสดีทักทายมาพบกับทวิพรฟ้าหยิบยื่นโอกาสคนเปลี่ยนดวงวันนี้เรามาทำ ไก่นึ่ง สมุนไพรแล้วก็ปรุงรสเนาะ ปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากเพราะในพริกแกงเราใส่น้ำปลาร้า กะปิลงนุ่มๆ เห็นไหม ใส่ลงไป แค่นี้ก็เป็นการเสร็จพิธี ปิดแล้วก็ปรุงรสเนาะ ปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากเพราะในพริกแกงเราใส่น้ำปลาร้า กะปิลงใส่ผักกาดขาวลงไปนี่เราล้างไว้แล้วเรียบร้อยแฟบแฟบแฟบ บ้านสับไว้เรียบร้อยแล้วใส่พริกแกงที่เราโขกลงไป ก็ใส่น้ำล้างครกอะไรก็ตามระเบียบเลยจ้ะเสร็จ นึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะเพราะว่า เนื้อไก่บ้านจะเหนียวเราต้องการกินแบบลงไปแล้วเนาะมันก็จะออกเค็มนัวก็ใส่แต่ผงนั่งให้ไก่นั่งยีนะจ๊ะก็ตำพริกแกงเองเนาะ สำหรับพริกแกงเราก็ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปนะจ๊ะนี่ เราก็เตรียมไก่บ้าน วันนี้ก็แอบเอาเฟือกอ่อนออกนะจ๊ะ เพราะว่ามันเดินไม่สะดวกเนาะ ถ้าเราใส่เฟือกมันก็จะเดินไม่สะดวกดูงาน เสร็จแล้วก็เอาหม้อน้ำมาตั้ง ควันก็เยอะมากลอง สุกแล้ว ยิ้ม แล้วก็มันเค็มก็ตัดหวานนิดหน่อย อันนี้ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ เนี่ยเพิ่มเบาหวานเป็นนิดนึง ก็เท้าก็ยังเจ็บอยู่นะ แต่ก็เดินไปไหนมาได้ ไปได้อยู่พอถนัด ก็มีแมมแมมยิ้ม แล้วก็มันเค็มก็ตัดหวานนิดหน่อย อันนี้ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ เนี่ยเพิ่มเบาหวานเป็นนิดนึงนะจ๊ะ ก็ตำพริกแกงเองเนาะ สำหรับพริกแกงเราก็ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปนะจ๊ะ นี่เราก็เตรียมไก่บ้าน เสร็จแล้วก็เอาหม้อน้ำมาตั้ง ควันก็เยอะมาก แล้วก็โคเรโคเรโคเรให้พริกแกงมันคลุกเคล้าเข้ากับเนื้อไก่ นี่เสร็จแล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเพิ่มความหอมแล้วสวัสดีทักทายมาพบกับทวิพรฟ้าหยิบยื่นโอกาสคนเปลี่ยนดวง วันนี้เรามาทำไก่นึ่งสมุนไพรลองสุกแล้ว ตามด้วยไก่ที่เราหมักไว้ นุ่ม